นะครับจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราในบทที่เก้าเนาะมันจะมีเรื่องของการอ้างเหตุผลอยู่ ซึ่งผมพยายาม อธิบายให้ฟังอย่างง่ายๆก็คือว่าตัวเนี้ยนะครับกฎตัวเนี้ย กฎที่เรียกว่ากฎการแจงผลตามเหตุนะครับในบทที่เก้าเนาะถ้าเรายังคุ้นๆอยู่ มันจะเขียน P แล้ว Q และ P ตัวเนี้ยสามารถสรุปผล Q ได้ ตัวนี้นะครับเวลามาเขียนในบทที่สิบเนี่ยเขาก็จะมาเขียนเป็นฝั่งทางด้านซ้ายครับเห็นไหมก้อนนี้ก็จะเป็นเหตุตัวที่หนึ่ง ไอ้นี้นะครับ ก็เป็นเหตุตัวที่สอง ผลสรุปนะครับคือทางด้านขวาก็จะมาเขียนเป็นผลอย่างนี้ โอเคนะครับนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างบทที่เก้ากับบทที่สิบแทบจะเป็นอันเดียวกันเลย โอเคครับทีนี้ตอนบทที่เก้าเวลาผมบอกว่าเวลาเราให้ให้จำตัวเนี้ยเนาะให้จำแบบ ให้จำแบบนี้ก็คือว่า P เนี่ยมันคือการยอมรับตัวหน้า ยอมรับตัวหน้าได้ตัวหลังโอเคนะครับทำแบบนี้แล้วมันจะไวนะครับนี้ก็คือยอมรับตัวหน้า ยอมรับตัวหน้านะครับ ก็จะได้ ได้ตัวหลัง โอเคนะครับจำแบบนี้แล้วมันจะไวนะถัดไปครับตัวนี้ <coughs> กฎที่เรียกว่าการแจงผลค้านเหตุ P คือตัวข้างหน้า Q คือตัวข้างหลังไอ้ตัวนี้คือ not Q ครับเราจะเห็นว่าเหมือนเดิมครับเขาก็จะเอาไอ้ของพวกนี้มาเขียนตรงนี้ เหตุที่หนึ่งนี่ก็เป็นเหตุที่สอง ตัวนี้ ผมเรียกมันว่าอะไรนะปฏิเสธตัวหลังเห็นไหมครับ not Q คือการปฏิเสธ Q ปฏิเสธตัวหลังได้ปฏิเสธตัวหน้า ครับปฏิเสธตัวหลัง ปฏิเสธตัวหลัง ได้ ปฏิเสธตัวหน้า จำไว้แล้วมันจะไวนะครับมันจะไวมากนะครับถ้าใครดูคลิปที่ผมลงไว้อีกรอบหนึ่งครับเรื่องการสรุปผลอย่างไวอะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามันไวจริงๆอ่ะถัดไปครับตัวนี้ครับตัวนี้ P แล้ว Q Q แล้ว R ชื่อมันคือกฎตรรกบท ครับกฎตรรกบทก็คือสังเกตครับมันจะมีตัวนี้เหมือนกัน ครับตัวหลังแล้วก็อันนี้เป็นตัวหน้า เราสามารถสรุปหน้าแล้วหลังได้เลยที่ผมเรียกมันว่าการส่งต่อ โอเคนะครับส่งต่อ ส่งต่อนะครับกฎการส่งต่อ โอเคเนาะ ชื่อเต็มๆแล้วกฎตรรกบทนะครับดูนะครับเนี่ยเราก็เอามาเขียนตัวนี้มาเขียนเป็นเหตุตัวที่หนึ่งอันนี้ก็มาเขียนเป็นเหตุตัวที่สองในบทที่สิบนี้ แล้วผลสรุปนะครับทางด้านขวามือก็คือผลตรงนี้ผลที่ได้ โอเคนะครับอันนี้มองง่ายๆคือกฎการส่งต่อมันมีตัวนี้ต่อกันมีต่อกันเมื่อไหร่ปุ๊บก็ได้หน้าสุดแล้วก็มาสรุปแล้วหลังสุดได้เลย โอเคนะครับถัดไปกฎถัดไปครับกฎตรรกบทแบบคัดออก ก็คืออะไรสังเกตว่ามี P มี Q โอเคนะครับและ not P ผมบอกว่าตัวนี้บอกว่าอะไรมีของสองสิ่งปฏิเสธสิ่งหนึ่งจะเหลืออีกสิ่งหนึ่งเห็นไหมมีของสองสิ่งมี P กับมี Q มัน not P คือการปฏิเสธ P มันก็เลยเหลือ Q ก็เลยสรุปผล Q โอเคนะครับเอามาเขียนเป็นเหตุหนึ่งเหตุสองอย่างนี้ อันนี้ผมบอกว่ามีสองสิ่ง มีสองสิ่งนะครับปฏิเสธหนึ่งสิ่ง ปฏิเสธหนึ่งสิ่ง เหลืออะไรนะครับ เหลืออีกหนึ่งสิ่ง โอเคครับจำตัวนี้แล้วมันไวมันไวนะครับอ่ะถัดไปครับตัวนี้ อันนี้ไม่มีทางเลือกดูยังไงครับดูไม่มีไม่มีทางเลือกดูอย่างนี้ครับ P กับ not P เห็นไหมมันจะต่างกันตัวหนึ่งเป็น เป็นแบบนี้เลยอีกอันหนึ่งคือปฏิเสธมันโอเคครับเวลาตอบก็ตอบ Q R ตัวนี้แต่ว่าเชื่อมด้วยหรือนะ โอเคนะครับเน้นนิดนึงนะครับเชื่อมด้วยหรือกฎไม่มีทางเลือกอันนี้ผมก็เรียกชื่อตามเขาเลยอันนี้คือไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือกก็คือไม่ต้องไม่ต้องไปพูดถึงตัว P เลยนะครับ ไม่มีทางเลือก โอเคนะครับ โอเคเนาะอ่ะคราวนี้ครับ เรื่องของสมมูลตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือมันคือกฎสมมูล กฎสมมูลข้ออะไรนะที่ผมบอกให้จำเยอะๆก็คือจำบ่อยๆว่าสี่ห้าอันนี้คือข้อห้า ที่เรียกว่ากฎเดอเดอมากองเดอมาแกนโอเคนะครับแล้วแต่เราจะอ่านครับเดอมากองเดอมาแกนอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่เราจะอ่าน โอเคเนาะตัวนี้คือสองตัวนี้นะครับ นิเสธของและก็คือหรือ ใช่ไหมนิเสธของและก็คือหรือเราจะได้ว่าด้านซ้ายมันสมมูลกับด้านขวาเวลาสรุปผลน่ะเวลาสรุปผลสรุปผลคือหัวลูกศรทางนี้นะครับ มีซ้ายสรุปขวา ก็จะได้ว่าอย่างนี้ ถ้ามีเหตุด้านซ้ายเนี่ยมีเหตุด้านซ้ายก็สามารถสรุปผลด้านขวาได้ โอเคนะครับเช่นเดียวกันถ้าเรามีเหตุทางด้านขวามือก็ตัวนี้ มีเหตุทางด้านขวามือก็สรุปผลทางด้านซ้ายมือได้เนี่ย โอเคครับสมมูลกันคือสรุปด้านซ้ายด้านขวาได้หมดเลย ครับนี่คือเดอมากองแบบแบบและนิเสธของและก็คือหรือ เห็นไหมถัดไปนี่ก็เดอมากองอีกนะครับนิเสธของหรือก็คือและ โอเคนะครับตัวนี้ก็สมมูลนะครับสมมูลเบอร์ห้าเหมือนกันครับสมมูลเบอร์ห้า ตัวนี้นะครับ อะไรก็ตามที่บอกให้จำเลยนะครับจำไม่เถอะนะครับมันจะใช้บ่อยสมมูลเบอร์ห้า โอเคแล้วกฎเดอมากองเดอมาแกงนะครับมีด้านซ้ายสรุปด้านขวา มีด้านซ้ายสรุปด้านขวาเนี่ยมีซ้ายสรุปขวา เช่นเดียวกันถ้ามีขวามีขวา ก็สรุปผลทางด้านซ้าย โอเคนะครับนี่คือสมมูลเบอร์ห้าถัดไปครับตัวนี้ นี่ข้อความแย้งสลับที่ มันคือสมมูลเบอร์หก การสมมูลนะครับ ข้อที่หกอ่ะ ลองไปเปิดดูนะครับสมมูลข้อที่หก ตัวนี้เรียกว่าข้อความแย้งสลับที่เหมือนกันนะครับถ้าเรามีด้านซ้ายเป็นเหตุ ด้านซ้ายเป็นเหตุสามารถสรุปผลด้านขวาได้ โอเคนะครับสรุปผลด้านขวาได้เช่นเดียวกันครับถ้าเรามีด้านขวาเป็นเหตุ ด้านขวาเป็นเหตุนะครับ เราสามารถสรุปผลทางด้านซ้ายได้เนี่ย สรุป P แล้ว Q โอเคนะครับเพราะมันสมมูลกัน โอเคนะครับถัดไปตัวนี้ครับตัวนี้น่าจะเป็นกฎสมมูลข้อ อ่าไม่ใช่เจ็ดเนาะน่าจะเป็นสมมูลข้อแปด สมมูลข้อแปดลองเปิดไปดูด้วยนะครับในบทที่สิบนะครับว่ามันว่ามันจริงไหมนะครับตัวเนี้ย สมมูลครับ นิเสธของ P แล้ว Q จะสมมูลกับ P และ not Q โอเคครับมีซ้ายสรุปขวามีขวาสรุปซ้ายเช่นเดียวกัน โอเคเนาะอ่ะ นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างบทที่เก้ากับบทที่สิบคือบทที่สิบอ่ะ บทที่เก้ามันเขียนแบบนี้เขียนแบบบรรทัดเดียวกันเลย โอเคครับเขียนแบบบรรทัดเดียวกันเลยย้ำไปอีกรอบหนึ่งตรงนี้ เขียนแบบบรรทัดเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าบทที่สิบก็จะมาเขียนเป็นแยกเป็นเหตุหนึ่งเหตุสองแล้วก็สรุปผล เหตุถามว่าจำเป็นจะต้องมีแค่สองเหตุหรือเปล่าไม่จำเป็น โอเคครับอาจจะมีหลายๆเหตุก็ได้เพียงแต่ว่าเราอยากรู้ว่ามันสรุปผลได้อะไร อ่านะครับ ลองดูตัวอย่างครับตัวนี้บอกว่าการแสดงข้อความเหตุผลทั้งหมดสมเหตุสมผลถูกครับ การแสดงว่าข้อความเนี่ยมันสมเหตุสมผล หรือกล่าวว่าข้อสรุปเป็นข้อสรุปที่ข้อสรุปที่สมเหตุสมผล เราจะทำโดยอะไรเราจะทำโดยการยกเหตุ อ้างกฎในการสรุปผล โอเคนะครับยกเหตุและอ้างกฎในการสรุปผลกฎที่ผมพูดไปนั่นแหละนะครับกฎที่ผมพูดไปก็เอามาใช้มันจะได้ไว ครับเราเรียกว่าการพิสูจน์ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สามารถหาข้อสรุปจากเหตุที่กำหนดให้ได้เนี่ย เราก็จะสงสัยว่าเอ้ยมันไม่สมเหตุสมผลละที่การยืนยันว่าไม่สมเหตุสมผลเนี่ยมันก็จะต้องเกิดกรณี ที่มันทำให้ ผลเป็นเท็จขึ้นมา โอเคเนาะย้ำอีกนิดนึงนะการอ้างเหตุผลที่สมเหตุสมผลคืออะไรก็คือการที่เราเหตุทุกเหตุมาเชื่อมด้วยและ และระหว่างเหตุกับผลน่ะเชื่อมด้วยถ้าแล้วแล้วประโยคทั้งก้อนเลยมันเป็นสัจจานิรันดร์ โอเคครับแต่วิธีการไปแสดงการเป็นสัจจานิรันดร์อ่ะผมเห็นหลายๆคนก็ทำมาในใบงานเนาะไปแสดงแบบหาข้อขัดแย้งอะไรเงี้ยมันก็ทำได้ครับเพียงแต่ว่าวิธีการแบบนั้นอ่ะมันอาจจะหาผลไม่ได้ โอเคครับมันอาจจะสมมติว่าเขาบอกว่าเหตุตัวนี้สรุปผลอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นอ่ะที่เราทำมาในใบงานกันอ่ะมันอาจจะตอบไม่ได้แต่ถ้าใช้อ้างกฎตอบได้เลย กฎที่ผมพยายามพูดให้ไวๆให้ไวขึ้นนะครับ อ่าลองดูนะครับ ดูตัวนี้ครับตัวอย่างที่หนึ่ง ผลสรุปตอบนี้สมเหตุสมผลไหมดูนะครับเหตุที่หนึ่ง P แล้ว not Q P แล้ว not Q เหตุที่สอง not P แล้ว R เหตุที่สาม Q ผลบอกว่าสรุป R ได้ไหมอ่าดูนะครับดูวิธีการมองครับ ผมก็นึกไปถึงกฎที่มีอยู่เนาะอ่าผมไปมองข้อ ดูข้อหนึ่งกับข้อสามครับ จากหนึ่งกับสาม จากหนึ่งนะครับและ และสาม ผมก็จะได้ จะได้เลยครับจากหนึ่งและสามดูนะหนึ่งดูข้อ หนึ่งกับสาม เฮ้ย Q มันคือการปฏิเสธ not Q ปฏิเสธตัวหลังต้องได้ปฏิเสธตัวหน้าเนี่ยก็จะได้ not P เกิดขึ้นตัวหน้านะผมก็ตั้งชื่อเป็น เบอร์สี่แล้วกันครับตั้งชื่อเป็นเบอร์สี่ เห็นไหมคราวนี้จากเบอร์สี่ กับเบอร์สอง จากเบอร์สี่ และเบอร์สอง โอเคครับจากเบอร์สี่และเบอร์สองปุ๊บก็จะได้จะได้อะไรนะครับลองดูนะครับมองอย่างไวเบอร์สี่คือตัวนี้ not p เบอร์สองคือตัวนี้อ้าว not p ตัวเนี้ยมันคือการยอมรับตัวหน้า ยอมรับตัวหน้าปุ๊บต้องได้ตัวหลังก็คือต้องได้ r ก็จะได้ r อ่าพอจะได้ r ปุ๊บอ้าวผลมันออกเป็น r พอดีเลยแปลว่าข้อนี้ก็สมเหตุสมผลอย่างเงี้ยโอเคนะครับถูกต้องสมเหตุสมผลครับ สมเหตุสมผล ถูกต้องนะครับเนี่ยถูกต้องก็เรียบร้อยละ ก็จบละโอเคนะครับมันได้ผลตามที่ตามที่กฎของเรามี ถามว่าบางคนบอกว่าอ้าวแล้วไม่ทำแบบนี้ได้ไหมมันแล้วแต่ว่าเราจำอะไรได้แล้วเรามองไปที่อะไรดูอีกวิธีหนึ่งครับสมมุติคราวนี้ผมไม่เอาหนึ่งสามผมเอา อ่าผมเอาอะไรผมดูหนึ่งสองก่อน หรือไม่ผมก็ดู อ่า ผมดูหนึ่งกับสามหนึ่งกับสามดูแล้วเนาะดู ดูหนึ่งกับสองดูนะครับ ฝึกการใช้ด้วยนะครับจากหนึ่งและสอง นี่ทำอีกแบบหนึ่งครับอ้างอีกแบบหนึ่งอ้างกฎอีกแบบหนึ่ง จากหนึ่งและสองจะได้อ้างอ้างหลายๆอันนะครับเราจะได้ชิน ดูหนึ่งกับสองนะครับอันนี้คือ P แล้ว not Q อันนี้คือ not P แล้ว R ไอ้นี่มันไม่มีทางเลือกนี่นะ นะครับตัวนี้ P ตัวนี้ not P ไม่มีทางเลือกมันจะได้เลยครับได้ตัวหลังเอามาหรือกัน ครับแปลว่ามันจะได้ not Q หรือ R ครับมันก็จะได้ not Q หรือ R ก็ตั้งชื่อเป็นเบอร์เบอร์สี่ สิ่งที่ได้มาใหม่นะครับถัดไปครับจากเบอร์สี่ จากเบอร์สี่และ เบอร์สาม ก็จะได้ ดูครับจากเบอร์สี่และเบอร์สามครับปรากฏว่าเบอร์สี่คือไอ้นี่ เบอร์สามคือตัวนี้อ้าว Q Q Q มันคือการปฏิเสธ not Q ตัวเนี้ย มีของสองสิ่งปฏิเสธสิ่งหนึ่งก็จะเหลืออีกสิ่งหนึ่งก็เลยจะได้ R ครับก็เลยได้ R ออกมาครับเรียบร้อย นะครับก็ออกมาตามเป๊ะเลยตามตัวนี้เลยตามผลตัวนี้เป๊ะเลยครับได้ผลออกมาเป๊ะอุ้ยได้ผลออกมานะครับเนี่ย ซึ่งตรงกับไอ้ตัวนี้เขาก็แปลว่าอะไรข้อนี้ก็สมเหตุสมผล โอเคครับเพราะฉะนั้นสมเหตุสมผลนะครับข้อนี้ผมขีดถูกสองขีดครับก็คือสมเหตุสมผล สมเหตุสมผลนะครับ โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ สิบจุดหนึ่ง นะครับ สิบจุดสอง นะครับ สิบจุดสอง มาดู สิบจุดสอง ครับ จงหาผลสรุปต่อไปนี้ดูว่ามันสมเหตุสมผลไหมมันสมเหตุสมผลไหมนะครับ อ่ะผมก็ไปมองไปที่เหมือนเดิมครับแล้วแต่เราจะมองนะครับเพียงแต่ว่ามันกดไหนได้อ่ะผมจะมองตัวนี้ก่อนดูนะครับ อ่าผมมองไปที่เบอร์สองกับเบอร์สาม เห็นไหมเบอร์สองกับเบอร์สามเนี่ยมันมีของสองสิ่งปฏิเสธสิ่งหนึ่ง ครับเบอร์สองกับเบอร์สาม จาก สอง และสาม ก็จะได้ ครับสองกับสามก็จะได้ว่าเนี่ย นี่เบอร์สาม Q คือการปฏิเสธ not Q มีของสองสิ่งปฏิเสธสิ่งหนึ่งก็เหลืออีกสิ่งหนึ่งก็เลยเหลือ P ก็จะได้ P ผมก็ตั้งชื่อเป็นเบอร์เบอร์สี่ เกิดขึ้นมาใหม่นะครับเป็นเหมือนเหตุตัวที่สี่ ครับถัดไปจาก คราวนี้ผมเบอร์ดูเบอร์นี้ครับเบอร์สี่ กับเบอร์หนึ่ง ดูเบอร์สี่กับเบอร์หนึ่งครับ P มันคือการยอมรับตัวหน้า มันก็จะได้ตัวหลังขึ้นมา ได้ Q แล้ว R โอเคครับจากเบอร์สี่ เบอร์สี่และเบอร์หนึ่ง และเบอร์หนึ่งนะครับก็จะได้ ก็จะได้ Q แล้ว R โอเคนะครับได้ Q แล้ว R ดูดีๆนะครับเบอร์สี่เบอร์สี่ กับเบอร์หนึ่งเนี่ย P มันคือการยอมรับตัวหน้า มันก็เลยได้ตัวหลังยอมรับตัวหน้าได้ตัวหลังตัวหลังก็ Q แล้ว R อ่ะถัดไปครับถัดไป จากเบอร์ห้า เบอร์ห้านะครับเบอร์ห้า เบอร์ห้าปุ๊บแล้วมาดูเบอร์เบอร์สาม Q มือการยอมรับ Q ยอมรับตัวหน้าต้องได้ตัวหลังก็ต้องได้ R โอเคนะครับ จากเบอร์ห้า และเบอร์สาม และสามแล้วก็จะได้ ดูนะเบอร์ห้าตัวนี้เบอร์สามตัวนี้ Q มือการ ยอมรับตัวหน้าก็ได้ตัวหลังก็จะได้ R เรียบร้อยครับออกมาปุ๊บ ตรงเป๊ะกับตัวนี้เลย โอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็สมเหตุสมผล สมเหตุสมผลนะครับ เราทำตามกฎออกมาแล้วมันตรงเป๊ะอย่างเงี้ยนะครับตรงเป๊ะอ่ะทีนี้คำถามถามว่าอย่างนี้ครับสมมุติว่าผมมีผลว่า สมมุตินะครับข้อนี้เป็นผลว่า R R หรือ Q อย่างเงี้ยถามว่ายังถูกอยู่ไหมคำตอบคือยังถูกอยู่เพราะเดิมทีมันได้ R มา เพราะเดิมทีมันได้ R มา แต่เราใช้กฎการเติมต่ออีกทีการเติมด้วยหรือเข้าไปอ่ะ โอเคนะครับก็ยังถูกอยู่สมเหตุสมผลอยู่เหมือนเดิมไม่ไม่ได้แปลกอะไรโอเคนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่ชี้เห็นนะครับว่าตามกฎของเราอ่ะ ตามกฎของเราเนี่ยโอเคมันได้ R แต่ถ้าเราใช้กฎต่อไปอีก โดยใช้กฎการเติมมันก็ยังถูกอยู่ก็ยังสมเหตุสมผลอยู่ โอเคครับบางคนอาจจะมีคำถามว่าอ้าวอันนี้ใช้ไปแล้วนี่เบอร์สามเนี่ยถูกใช้ไปแล้วทำไมยังใช้ได้อีกก็ใช้ได้เพราะเหตุผลไงเหตุไงมันยกมาอ้างตอนไหนก็ได้ เหตุผลมันตั้งอยู่เนี่ยมันยกมากล่าวอ้างตอนไหนก็ได้มันไม่ใช่ของกินที่กินแล้วหมดไปไม่ใช่อย่างนั้นโอเคนะครับ ถัดไปนะครับเบอร์ สิบจุดสาม สิบจุดสาม ว่าบอกว่าจงแสดงว่าผลสรุปต่อไปนี้มันสมเหตุสมผลไหม มันสมเหตุสมผลไหมลองดูนะครับถ้าเรามองแบบไม่เปลี่ยนเลยดูนะ ถ้าฝนตกแล้วน้ำจะท่วม และถ้าน้ำท่วมแล้วเราก็จะลำบากอันนี้เป็นเหตุที่สอง ถัดไปแต่ ถ้าฝนไม่ตกแล้วเราก็จะอดน้ำปรากฏว่าไอ้นี่มีสามเหตุดูยังไงมีสามเหตุก็ระหว่างเหตุมันจะเชื่อมได้และ แต่ก็คือและอันนึงนะครับแต่คือและอันหนึ่ง โอเคเนาะดังนั้นเราจะลำบากหรือมิฉะนั้นก็จะอดน้ำถามว่าไอ้นี่มันจริงไหม ถ้ามองจากสภาพนี้ครับนี่ครับ น้ำท่วมน้ำท่วมให้เหมือนกันเลยใช้กฎการส่งต่อ แปลว่าถ้าได้ฝนตกแล้ว เราจะลำบากจะได้ท่อนนี้ออกมา กฎการส่งต่อครับเนี่ยมองแบบไวๆไม่ต้องไปเขียนอะไร นะโอเคนะตอนนี้เรามีตัวนี้แล้วถัดไปครับ ท่อนนี้บอกว่าถ้าฝนไม่ตกแล้วเราก็จะอดน้ำอ้าวไอ้นี่ฝนตก กับฝนไม่ตกเฮ้ยนี่มันไม่มีทางเลือกแปลว่าต้องได้ตัวหลัง เราก็จะอดน้ำหรือเราก็จะลำบากอย่างเงี้ยเพราะนั้นปุ๊บตอบได้ทันทีเลยเฮ้ยไอ้นี่ถูกแล้วสมเหตุสมผลอย่างเงี้ย คือถ้าเราทำได้แบบนี้มันมันดีมาก อ่ะสมมติเราทำไม่ได้อย่างนี้เราก็มาเขียนดู โอเคนะครับถ้าฝนตก อันที่หนึ่งเนาะอันที่หนึ่งก็ขอเป็นสัญลักษณ์นะครับ เบอร์หนึ่งเหตุที่หนึ่ง เหตุเหตุขอเขียนเหตุด้วยแล้วกันเหตุ เหตุนะครับ เหตุหนึ่งเหตุหนึ่งฝนตกแล้วน้ำท่วมเป็น P แล้ว Q จำด้วยนะว่า P แทนอะไร Q แทนอะไรนะครับสอง ถ้าน้ำท่วมแล้วเราก็จะลำบาก Q แล้ว R R แทนลำบากเนาะถัดไปเหตุสาม เหตุสามครับเหตุสามบอกว่า ฝนไม่ตกแล้วเราก็จะอดน้ำฝนไม่ตกเมื่อกี้ฝนไม่ตกเราใช้ตัว P เป็น not P แล้ว อดน้ำอดน้ำเราใช้ไปหรือยัง อดน้ำยังไม่ได้ใช้เนาะก็เป็นตัวเป็นตัว S อย่างนี้ โอเคนะครับผลบอกว่า ผลนะครับผลบอกว่าเราจะลำบากเมื่อกี้ลำบากใช้อะไรวะ ใช้ R ลำบากโอเคเนาะแล้วก็อดน้ำอดน้ำเราใช้ S ตัวนี้นะครับเนี่ยเราแปลงจากภาษามนุษย์ เป็นภาษาสัญลักษณ์ โอเคครับแล้วเราดูซิว่าไอ้นี่มันจริงไหมนะดูนะครับก็ลองมาเขียนดู เอ่อจากเบอร์จากอะไรแล้วแต่เราจะมองนะครับจาก มองอะไรดีตรงนี้ถ้าถ้าผมไปจริงๆมันมองได้หลายอันเนาะถ้าหนึ่งจากหนึ่งกับสองเลยแล้วกันจากหนึ่งและสอง ก็จะได้ ดูนะถ้าไปดูหนึ่งกับสองครับ P แล้ว Q กับ Q แล้ว R มันคือการส่งต่อ ได้ P แล้ว R ก็จะได้ P แล้ว R ตั้งชื่อเป็นเบอร์สี่แล้วกัน ตั้งชื่อเป็นเบอร์สี่นะครับเบอร์สี่ ไอ้นี่เบอร์สี่นะนะครับเบอร์สี่ถัดไปนะครับเบอร์สี่เบอร์สี่กับเบอร์สาม จากเบอร์สี่และเบอร์สาม และเบอร์สามครับมันก็จะได้ สี่กับสามนะครับไปดูที่สี่กับสาม สี่ สามสังเกตครับตัวหน้ามัน P มันกับ not P ไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือกจะได้สองตัวข้างหลังมันหรือกันก็ได้ R หรือ S โอเคนะครับก็จะได้ R หรือ S นะครับตรงออกมาเป๊ะเลยนะครับ ตรงเป๊ะเลยตรงเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สมเหตุสมผล สรุปแบบนี้สมเหตุสมผลนะครับ โอเคนะครับก็ลักษณะนั้น โอเคเนาะ ถัดไปนะครับสังเกตครับมันไวมากถ้าเราไปนั่งทำแบบ สมมุติค่าความจริงเป็นเท็จแล้วหาข้อขัดแย้งอะไรโอ้โหลำบากนะครับเสียเวลา ถัดไปครับดู สิบจุดสี่ ครับ เขาบอกว่าจงหาข้อสรุปต่อไปนี้บอกว่าเหตุหนึ่งถ้าสุนัขไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วสุนัขจะเป็นโรคกลัวน้ำเหตุสองบอกว่าถ้าสุนัขเป็นโรคกลัวน้ำแล้วสุนัขมันจะกัดคน เหตุสามบอกว่าสุนัขไม่กัดคน ผลบอกว่าอยากรู้ว่าสุนัขตัวนี้มันจะได้รับหรือไม่ได้รับการฉีดวัคซีน โอเคครับจริงๆมองอย่างนี้ก็ตอบได้เลยแต่ เราอยากทำ ถ้าเอาสอนแบบมองก่อนก็ได้นะครับ สุนัขดูนะครับเป็นโรคกลัวน้ำนี่เป็นโรคกลัวน้ำเห็นไหม มันส่งต่อหนึ่งกับสองมันส่งต่อมันได้ว่าสุนัขไม่รับการฉีดวัคซีนแล้วสุนัขจะกัดคน นี่นะครับมันได้ตัวนี้ออกมา ถัดไปนี่บอกสุนัขไม่กัดคนอ้าวไอ้นี่ปฏิเสธตัวหลัง ได้ปฏิเสธตัวหน้าเนี่ยสรุปได้เลยครับสุนัขไม่รับการฉีดวัคซีนแค่นั่งมองดูตอบได้เลยถ้าเราจำกฎที่บอกได้ โอเคนะครับ อ่าอันนี้เขียนอันนี้ก็แสดงเขียนสักนิดนึงนะครับเผื่อบางคนบางทีบางคนฟังไม่ทันนะครับ เหตุที่หนึ่ง เหตุนะครับ อันที่หนึ่งถ้าสุนัขไม่รับการฉีดวัคซีน not P แล้วกันครับ not P แล้วมันจะโรคกลัวน้ำ Q เหตุสอง ถ้ามันเป็นโรคกลัวน้ำ Q แล้วมันจะกัดคน R กัดคนเป็นตัวใหม่นะครับอันเบอร์สาม มันไม่กัดคนมันก็คือ not R ผลจะเป็นอะไร เขาถามว่าผลมันจะเป็นอะไรนะครับผล นะครับผมก็มาดูครับ อ๋อจาก จากหนึ่ง และ และอะไรจากหนึ่งและสอง ผมก็จะได้ หนึ่งและสองครับ ผมพยายามพูดซ้ำๆซ้ำๆให้เราจำได้เนาะเนี่ยมีตัวหลังเหมือนกันกฎการส่งต่อ ส่งต่อปุ๊บก็ได้ตัวหน้าสุดแล้วหลังสุดเลยก็จะได้ not P แล้ว R โอเคนะครับก็จะได้ตัวนี้ not P แล้ว R โอเคนะครับตั้งชื่อเป็นเบอร์เบอร์สี่ จากเบอร์สี่ จากเบอร์สี่ครับ จากเบอร์สี่กับเบอร์สาม จากเบอร์สี่กับเบอร์สาม จากเบอร์สี่ และเบอร์สาม ก็จะได้ ครับเบอร์สี่และเบอร์สามครับเบอร์สี่และเบอร์สาม เราจะเห็นว่าเบอร์สี่เป็นตัวนี้เบอร์สามเบอร์สามเป็น not R not R มันคือการปฏิเสธ R ปฏิเสธตัวหลังต้องได้ปฏิเสธตัวหน้า ตัวหน้ามันคือ not P ปฏิเสธมันปุ๊บ ก็ได้ P นะครับก็ได้ P เนี่ยครับได้ตัวนี้ออกมานี่ครับสิ่งที่ได้มาตามกฎเป็นตัวนี้แล้ว P คืออะไร P เราแทนสุนัขได้รับการฉีดวัคซีน โอเคนะเพราะฉะนั้นผลตัวนี้ออกมาเป็น P ก็คือ สุนัข ได้รับ การฉีดวัคซีน โอเคนะครับสุนัขได้รับการฉีดวัคซีน นี่คือผลที่ออกมาแบบง่ายๆเลย ถ้าจำรูปแบบได้มันจะไวมาก <coughs> อ่าถัดไปนะครับ ดู สิบจุดห้า ครับดูนะ ถ้านายแดงเป็นโจรแล้วนายแดงต้องติดคุกถ้านายแดงไม่เป็นโจรแล้วนายแดงจะยากจน นายแดงยากจน ดูนะครับจะสรุปได้ไหมว่านายแดงติดคุกหรือไม่ติดคุก จะดูนะครับจะสรุปได้ไหมว่ามันติดคุกหรือไม่ติดคุกลองดูนะ อ่าผมมองไปที่ นายแดงเป็นโจรกับนายแดงไม่เป็นโจร ตัวเนี้ยเราสามารถใช้กฎข้อเอ่ออะไรนะไม่มีทางเลือกได้มันจะออกมาเป็นติดคุก ติดคุกเนาะ ติดคุกหรือยากจน ยากจนนะครับตัวนี้ สังเกตดูครับแล้วไปยอมรับยากจน เรามีแต่อะไรมีของสองสิ่งปฏิเสธสิ่งหนึ่งจะเหลืออีกสิ่งหนึ่ง ไอ้นี่มันดันยอมรับยากจนมันไม่ได้ปฏิเสธก็เลยไม่สามารถสรุปได้เลยว่าจะติดคุกหรือไม่ติดคุกอย่างเงี้ยก็เลยไม่สมเหตุสมผล โอเคครับลักษณะแบบนี้คือมันไม่เป็นไปตามกฎเราละ โอเคครับกฎเรามีแต่อะไรมีของสองสิ่งปฏิเสธสิ่งหนึ่งมันจะเหลืออีกสิ่งหนึ่ง ถ้าตัวนี้บอกว่านายแดงไม่ยากจนอ่ะโอเคจะสรุปได้ ถึงการติดคุกหรือไม่ติดคุกแต่ตอนนี้สรุปไม่ได้เลย โอเคครับอ่าถ้าลองเขียนดูนะครับถ้าลองเขียนเหตุหนึ่ง เหตุหนึ่งนะครับ เหตุอันที่หนึ่ง นายแดงเป็นโจรแล้วติดคุก P แล้ว Q ไม่จำเป็นต้องเขียนอย่างนี้นะครับคิดคิดเอาเหมือนที่ผมคิดเมื่อกี้เนี่ยก็ได้เวลาเราไปทำอะไรก็ตามนะครับไม่จำเป็นมานั่งต้องมานั่งเขียนอยู่ ถัดไปไม่เป็นโจรก็คือ not P แล้วอะไรแล้วยากจนก็เป็น R แล้วกัน ข้อสามบอกว่ายากจนก็คือ R ดูนะครับผลบอกว่าอย่างนี้ ผลบอกว่า ไม่ติดคุกใช่ไหมเมื่อกี้ติดคุกผมใช้เป็นตัว Q ก็เป็น not Q ดูนะครับ สังเกตดูครับตัวนี้ <coughs> จะสรุป เราจะสรุป จะสรุปตัวนี้ได้ จะสรุป not Q ได้ จะต้อง ดูนะครับ ผมพยายามเขียนอธิบายเนาะ อธิบายให้มันได้เยอะที่สุดนะครับ จะสรุป not Q ได้ดูนะครับ มันจะต้องอะไรครับ ปรากฏว่า คือมันจะสรุป not Q ได้นะ ไอ้ตัวเนี้ย มันควรจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ มันควรจะออกมาเป็นเอ่อ อะไรล่ะ จริง ๆ ตัวนี้มันออกมาสมมูลกับตัวนี้เนาะเอ่อ not Q แล้ว not P ดูนะครับ มันจะสรุป not Q ได้เนี่ย พูดถึงว่าการจะสรุป Q หรือ not Q เอางี้ดีกว่า คือถ้าเราปฏิเสธตัวหลัง มันก็จะได้ปฏิเสธตัวหน้า มันก็จะได้ Q เห็นไหมครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยอะ ไม่มีอะไรไปสู่ไปสู่การสรุปได้ โอเคนะครับ มี R ตัวนี้ก็ไม่สามารถไปสรุป P ได้ ถูกไหมครับ ดูนะ เรามีแต่ปฏิเสธตัวหลัง ปฏิเสธตัวหลัง ปฏิเสธตัวหลังจะได้ปฏิเสธตัวหน้า แต่ว่าไอ้นี่มันดันยอมรับตัวหลังเห็นไหม มันไปต่อไม่ได้ละ โอเคครับไม่รู้จะไปทำอะไรได้แล้ว โอเคนะครับ ลักษณะแบบนั้นนะมันก็เลยไปต่อไม่ได้ละ ไม่สามารถสรุปได้ โอเคครับ ไม่สามารถสรุป <coughs> ไม่สามารถ สรุป ผล Q หรือ not Q ได้เลย โอเคครับ ไม่รู้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Q หรือ not Q อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่สามารถสรุปได้ <coughs> โอเคนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ลักษณะเป็นประมาณนี้ ไม่รู้ว่าเราพอเข้าใจไหมนะครับ ตรงนี้ คือถ้าเราทำอย่างนี้ครับ ตัวเนี้ยถ้าเราเอาไป ถ้าเราเอาของสิ่งนี้นะครับ ไปสร้างตารางค่าความจริงโดยทำอย่างนี้นะครับ P แล้ว Q ระหว่างเหตุนะครับ เชื่อมกันด้วยและ แล้วก็ not P แล้ว R ตัวเนี้ย แล้วก็และ R ตัวนี้ แล้วเชื่อมตัวเนี้ยด้วย not Q ตัวเนี้ย ถ้าเราไปเขียนตารางค่าความจริงอะครับ มันจะเกิดกรณีอย่างน้อยหนึ่งกรณีที่ออกมาเป็นเท็จ โอเคครับ หรือเราไปทดสอบแบบบางคนทำรายงานมาที่สมมุติมันเป็นเท็จอ่ะ มันจะไม่เจอการขัดแย้ง โอเคนะครับ แต่ผมแนะนำให้ทำอย่างนี้ดีกว่าทำตามกฎอ่ะมันจะไวมาก โอเคนะครับ <coughs> ไม่รู้ว่ามีอะไรสงสัยไหมนะครับ